ก็ได้ 11 เซนครึ่งค่ะเนี่ย บันทึกไว้ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับช่องของ PrumPrim เองค่ะ อัปเดตชีวิตล่าสุดตอนนี้ก็คือเพิ่งเรียนจบนะคะ เย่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 และงานสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นกับปริมก็คืองานรับปริญญานั่นเอง และแน่นอนว่าในงานรับปริญญาเนี่ยปริมก็ต้องอยากสวยที่สุดนะคะ พอพูดถึงความสวยเนี่ยก็มีปมหนึ่งที่ติดตัวปริมมาตั้งแต่เด็กเลยก็คือ แก้มนั่นเองค่ะ ตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยคนจะทักปริมเยอะมากว่าถ้าปริมไม่มีแก้มนะปริมจะสวยระดับประกวดนางงามได้เลย จริงเหรอ คือจริงๆก่อนหน้านี้เราก็ไม่คิดว่าเราเป็นคนแก้มใหญ่อะไรหรอก เพราะว่าเราก็สามารถหันมุมกล้องแต่งหน้าปัด contour อะไรให้มันดูแบบว่าหน้าเรียวได้แล้วเราก็รู้สึกพอใจแล้ว จนกระทั่งเราต้องถ่ายรูปหน้าตรงชุดครุย และสิ่งที่ออกมาก็คือ โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยปริมก็เลยจะไปฉีดโบท็อกค่ะ แล้วก็จะพาทุกคนไปดูด้วยว่าขั้นตอนการฉีดโบท็อกที่คลินิกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง สำหรับในวันนี้เรามีสปอนเซอร์ด้วยนะ คลินิกที่ปริมเลือกจะไปฉีดโบท็อกวันนี้เนี่ยก็คือคลินิก
เจเนเชีย
ผู้สนับสนุนใจดีสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คือใกล้บ้านด้วยอยู่แค่ตรงหน้าโรงเรียนสวนกุหลาบนนท์ ใครที่จบสวนกุหลาบนนท์พอๆกับปริมก็จะรู้ว่ามีคลินิกอยู่ตรงหน้าโรงเรียนก็คือคลินิกตรงนั้นแหละค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไง เขาจะบริการเรายังไง หมอเป็นใคร เดี๋ยวปริมจะพาทุกคนไปดูกันเลยค่ะ
ก็มาถึงที่คลินิกเจเนเชียกันแล้วนะคะ
หลังจากที่เราวัดไข้ สแกนไทยชนะ เปลี่ยนรองเท้าแตะเข้ามาแล้ว ก็จะมากรอกประวัติส่วนตัว เสร็จแล้วก็มานั่งรอจิบน้ำดื่มชิลๆเพื่อเข้าห้องถ่ายรูปค่ะ และนี่ก็คือห้องถ่ายรูปนะคะ เพื่อให้เราได้เห็นภาพ before after ของตัวเอง ก็จะมีมุมองศาหน้าให้เราหันตามง่ายๆ หลังจากถ่ายเสร็จแล้วก็รอพบคุณหมอได้เลยค่ะ หลังจากให้คุณหมอตรวจสอบลักษณะใบหน้าของเราแล้ว คุณหมอก็จะทำการวาดรูปบนใบหน้าของเรานะคะ เพื่อวางตำแหน่งในการฉีดค่ะ หลังจากพี่ๆประคบเย็นให้เราสักพักหนึ่งแล้ว คุณหมอก็จะฉีดให้เราเลยค่ะ มันก็จะตึบๆนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้แต่ว่าทุกอย่างผ่านไปไวมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่งฉีดเสร็จนะคะ ก็จะประคบเย็นค่ะ ก็จะปวดๆนิดหน่อย แต่ก็ยังปกติดี หน้ายัง ไม่บวมอะไรทั้งสิ้น โอเคค่ะทุกคนก็กลับบ้านมาแล้วนะคะ คิดว่าเราก็อยากจะหาวิธีที่วัดได้ว่าหน้าเราเล็กลงจริงไหม ก็เลยจะเอาสายวัดมาลองวัด คือเราฉีดไปบริเวณตรงนี้ใช่ไหม เป็นกราม เราก็จะมาวัดว่าตรงนี้เนี่ยมันเล็กลงจริงไหม ก็จะเริ่มวัดจากใต้จมูกนะคะ เพราะว่าโอเคเป็นจุดที่มันจะวัดได้ที่เดิมได้ง่ายที่สุดค่ะ ก็ได้ 11 เซนครึ่งค่ะเนี่ย บันทึกไว้ ความรู้สึกหลังจากที่ทำนะคะ ก็คือหมอบอกว่ามันจะตึงๆนิดนึง แต่ว่า 2-3 วันก็จะดีขึ้น แต่ว่าส่วนตัวปริมแล้วเนี่ยข้างซ้ายคือปกติเลย มันไม่ได้ปวดอะไรเลยค่ะ แต่ว่าข้างขวาเนี่ยมีนิดนึง มันจะตึงๆเวลาอ้าปาก หรือว่าเวลาเคี้ยวเนี่ย เมื่อกี้ลองไปเคี้ยวไก่ทอดดู ก็คือตึงแล้วก็อ้าปากยากขึ้นนิดนึงจริงๆค่ะ แต่ว่าเป็นแค่ข้างเดียวเลย ข้างซ้ายปกติ ไปทำงานต่อได้ค่ะ ก็คือเมื่อกี้ไปสอนภาษาอังกฤษมา น้องก็ไม่ได้สังเกตอะไร มันไม่ได้ดูบวมดูอะไรแปลกจากเดิมค่ะ ประทับใจมากนะคะ ของปริมเนี่ยก็คือหมอฉีดให้ 50U นะคะ แต่ว่าฉีดให้ไม่เท่ากัน โดยข้างซ้ายเนี่ยหมอบอกว่ากล้ามเนื้อเรามากกว่า ก็เลยฉีดให้มากกว่านิดนึงค่ะ จริงๆก็มีคนแนะนำมาเหมือนกันค่ะว่าถ้าสมมติเป็นห่วงเรื่องแก้มเนี่ยทำไมไม่ฉีด meso fat ไปด้วย ก็คือปริมเนี่ยอยากลองทีละอย่างก่อนค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าโบท็อกเยอรมัน 50U เนี่ยจะช่วยเรื่องหน้าเรียวได้ขนาดไหน ใครที่อยากรู้ว่าผลลัพธ์จริงๆจะเป็นยังไงนะคะ ไว้อีก 2 อาทิตย์เนี่ยจะมาอัปเดตให้ดูแน่นอนค่ะ ก็กลับมาแล้วนะคะกับ 2 อาทิตย์หลังจากที่ปริมไปฉีดโบท็อกซ์นะคะ วันนี้ก็คือคุณหมอนัดเพื่อที่จะเช็คดูครบรอบ 2 อาทิตย์ด้วยค่ะ ก็คือไปถ่ายรูป before after มา แล้วคุณหมอก็บอกว่าโอเคมันก็ยุบลงจริงๆ เวลาที่เราลองกัดกรามดูแล้วเนี่ย ก็รู้สึกไม่แข็งเหมือนเดิมแล้วด้วย ก็จะลองมาวัดดูกับสายวัดอันเดิมนะคะ น่าจะประมาณ 10.8 หรือ .9 นะคะ คือพอรู้สึกว่าวัดดูแล้วมันดูไม่ได้ต่างเยอะเลยเนาะมาดูแบบตามที่มองเห็นดีกว่า คือปริมก็รู้สึกว่ามันลดลงจริงๆค่ะ บริเวณตรงนี้คือกรอบหน้าเนี่ยมันชัดขึ้น ทำให้บริเวณคางอ่ะมันดูยาวขึ้นด้วย หน้าเราก็ดูยาวขึ้น หน้าเล็กลง พอส่องกระจกแล้วก็รู้สึกว่าก็สวยดีค่ะ ชอบ มันไม่ได้เล็กลงจนกระทั่งแบบทุกคนรอบตัวทัก เพราะว่าแก้มมันก็ยังมีเหมือนเดิม แต่ว่าปริมพอใจแล้วในส่วนที่ว่าตรงกรอบหน้าที่มันชัดขึ้นค่ะ ส่วนช่วงการใช้ชีวิต 2 อาทิตย์หลังจากฉีดโบท็อกซ์นะคะ ก็คือตอน 3 วันแรกเนี่ยมันจะแบบว่ายังปวดอยู่เวลาอ้าปากเวลาเคี้ยวอะไรตอนนั้นมันก็ปวดจริงๆค่ะ แต่พอหลังจากวันที่ 3 ปุ๊บมันก็ไม่รู้สึกแล้ว กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติค่ะ แต่ว่าก็อย่าลืมคำแนะนำของหมอนะคะ แต่ว่าความจริงก็คือปริมเนี่ยก็ไม่ได้ทำได้ตามคำแนะนำของหมอทุกข้อนะคะ เพราะว่าปริมเนี่ยติดอาบน้ำร้อน ก็จะยังล้างหน้าอาบน้ำด้วยน้ำร้อนอยู่ หรือว่าตอนช่วงซ้อมรับปริญญาเพื่อนอะไรเงี้ย ปริมก็ไปฉลองแอบจิบโซจูมาช็อต2ช็อต ก็รู้สึกว่าก็นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอก ซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีผลในระยะยาวนะคะ ในช่วงแรกโอเคมันก็ยังยุบยังเห็นเป็นกรอบหน้าชัดอยู่ แต่มันจะทำให้โบท็อกซ์อยู่กับเราได้ไม่นานนะคะ ก็ต้องแลกกัน จริงๆคุณหมอบอกปริมมาด้วยค่ะว่าโบท็อกซ์มันต้องครบ 2 เดือนถึงจะเห็นชัดว่าหน้าเล็กลงจริงแค่ไหน เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเห็นผลลัพธ์แบบชัดที่สุดนะคะ ก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกเอาไว้ด้านล่างเลย แล้วเดี๋ยวปริมจะกลับมารีวิวให้ดูอีกทีค่ะสำหรับใครที่สนใจฉีดโบท็อกซ์หรือว่าเสริมสวยศัลยกรรมอื่นๆนะคะ ก็สามารถทักไปถามได้ที่
เพจคลินิกเจเนเชียค่ะ
ส่วนวันนี้ปริมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย